หมูเฮ็ดหยังหมู โอ้ยบ่าวหมูหวานเฮ็ดหยังเนาะบัดเนี่ย
ตัวเจ้าตัว
เก็บบักถั่ว ไปเก็บเอาอยู่หั่นมันคือสิพอไง พี่มาเอาอยู่พี่หม่องเพิ่นทันได้สีเพีย
หลายอยู่เด้ไอ้
หลายอยู่บ่มันบ่พอง่ายมาเอาพี่มาเอาพี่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  หม่องเพิ่นทันได้สีพี่ นี่ร่องนี่ร่องเพิ่นทันได้สีนี่ นั่นล่ะหาเปิดเอาเลย
หน่อยๆนึง
โอ้หน่อยจังได๋หม่องบ่สีตัวมันหลายเข้าไปหม่องงามๆ ไปหม่องงามๆหม่องงามๆโอ้ยลมแฮงคักพี่น้องพูดน่ะโอ้ยคักคักคัก นั่นเด้เปิดเบิ่งแหน่มีแต่บักถั่วเด้น่ะ มันบ่คือบ้านเฮาเด้บ่าวหมู
แม่นอีหลี
พูดน่ะเต็มกำเห็นบ่เปิดเบิ่งเนี่ยเปิดเบิ่งจังซี่น่ะนั่นเห็นบ่มีแต่บักถั่วอยู่เนี่ยเห็นบ่นั่น นั่น
แม่นอี
มีแต่หน่วยบักถั่วนั่นนั่นเบิ่งครับพี่น้อง ถั่วทูยิต ครับนั่นแหละฮู้เราฮู้เรา โอ้ยพุ่น เพิ่นไปเล็มเอาอยู่หั่นพี่น้องพุ่นห้อยให้เจ้าสีแล้วพุ่นหลายอยู่หั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่แพงดอกครับพี่น้องนี่เป็นของคิบุตนิวซีแลนด์นะครับบ่ได้แพง ขอเพิ่นแล้วหัวหน้าเพิ่นบอกมาเอาครับพี่น้องมาเอาไปกินเลยเพิ่นว่า แรงงานไทยเฮาเพิ่นบ่ได้แพง เมื่อวานนี้ก็เข้าไปในเมืองก็ไปพ้อกันเพิ่นก็ว่า บ่เป็นหยังขอเพิ่นนะครับเพิ่นบ่ได้แพงครับสำหรับคิบุตนิวซีแลนด์โอ้ลมแฮงจังหน่อยนะครับพี่น้องครับ นะครับ ก็พาบ่าวหมูมาหาอยู่หากินครับพี่น้องมื้อนี้ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อันนี้ผู้บ่าวไสก่อนนี่ ผู้บ่าวหนองบัว
บ่าวเมืองเลยครับบ่าวเมืองเลย
เอาที่แรกอยู่หนองบัวบ่อนบ่
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วไปเป็นบ่าวเมืองเลยแล้วบัดน่ะเอาไปเป็นบ่าวเมืองเลยแล้วพี่น้องบ่าวหมู บ่อยู่แล้วหนองบัวเพิ่นว่า นี่ครับเก็บพาบ่าวหมูมาเก็บ เพิ่นว่ามีหยังพาไปหาแหน่เพิ่นว่านี่แหละครับพี่น้องแรงงานไทยเฮา หาอยู่หากินหลังเลิกงานเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ลมแฮงคักอีหลีนะครับมื้อนี้ ลมแรงมากเลยครับ ตั้งแต่บ่ายโมงกว่าๆพี่น้องมื้อเนี่ยลม เที่ยงมาหาบ่ายโมงครับพี่น้อง ยังบ่เซาอยู่ครับครับ สวนถั่วนะครับถั่วทูอีทนะครับพี่น้องสุดลูกหูลูกตาคือกันครับ5 โมงกว่าๆครับพี่น้องมื้อนี้เลิกงาน4 โมงครึ่งครับ ทางนี้ก็จะเป็นไร่หัวหอมนะครับพี่น้องก็ยังเหลืออยู่ถ้าจะมาเก็บเอานะครับหัวหอมนี่เพิ่นไถแล้วครับพี่น้องนี่ ติดป่าถั่วทางนี้เพิ่นก็จะสีแล้วครับพี่น้องนี่ถั่วสำหรับถั่วนะครับพี่น้อง เพิ่นเริ่มสีเริ่มเก็บเกี่ยวมาแล้วประมาณ เครื่องหนึงครับพี่น้องเครื่องหนึงจากที่บ่าวหมูเก็บอยู่นี่แล้วก็มีอีกเครื่องหนึงอยู่ทางพุ่นครับพี่น้องเพิ่นจะปลูกเป็น คล้ายๆปลูกเป็นอาทิตย์นะครับพี่น้องเพิ่นจะบ่ให้มันใหญ่พร้อมกัน เพิ่นจะเก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องเก็บขายไปเรื่อยๆยังเหลือหลายพี่น้องจะได้กินอีกเป็นเดือนครับสำหรับบักถั่วเก็บตัวนี้แล้วก็จะไปเก็บข้างล่างอีกครับพี่น้องข้างล่างนี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮานะครับ แรงงานไทยในประเทศอิสราเอล นะครับพี่น้อง ถ้าบางหม่องก็บ่มีหม่องหาอยู่หากินนะครับพี่น้องถ้าเขาจะไปเก็บเอาอยู่หั่นก็ได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเพิ่นแพงเขาก็ต้องมาเอาอยู่แบบนี้นะครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นแพงเขาก็ต้องมาหาเก็บเอาแบบนี้เพิ่นก็ยังดีๆกินได้คือเก่าครับพี่น้อง เอาไปตำกินก็ได้คือเก่าครับนี่ ที่ว่ารถเกี่ยวเพิ่นรถสีเพิ่นสีบ่ถือครับพี่น้อง นี่ครับต้นนี้ก็เหลือหลายนะครับพี่น้องสี่หน่วยครับพี่น้องเป็นถั่วทูอีทนะครับ ถั่วทูอีทถั่วแขกครับพี่น้อง ถั่วแขกถั่วทูอีทนะครับ บ้านเพิ่นจะเอิ้นว่าทูอีททูอีทแต่ว่าคนไทยเฮาก็เอิ้นว่าถั่วแขกนะครับพี่น้องถั่วแขก เหลือหลายพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็จะให้บ่าวหมูเก็บเอาที่เพิ่นยังได้สีรถนะครับพี่น้องมันจะเร็วกว่านะครับเพราะว่ามันจะมืด แต่เฮามาเลี้ยมแบบนี้ก็บ่ได้ง่าย หัวหน้าเพิ่นก็ว่าอยู่บ่ต้องมาเอาเพิ่นว่าทิ้งไปเลยเพิ่นว่านะครับบ่งนี้หัวหน้าเพิ่นว่านะครับเก็บเอาตรงอยู่นี่รถมันบ่หลายส่ำใดดอกซ้ำเอาไปกินเพิ่นว่านะครับพี่น้องหัวหน้าว่า ตัวนี้มันจะติดใบที่เพิ่นสีตัวบ่าวหมู
บ่ครับ
แม่นบ่เขาเข้าไปร่องไหนเบิ่งดู ร่องไหนๆที่ว่าใบมันยังทันได้ฮอด ร่องนี้ใบมันจะหลายจังหน่อยใบที่ว่าเพิ่นสีเครื่องสีมันจะพัดมาพี่ย่างเข้าไป โอ้มันพัดมาไกลตัวเนี้ยสี่ร่องหาร่อง พี่มาอีกมาอีกพี่มันค่อยบ่มีหม่องรถเพิ่นสี พี่ครับพี่น้อง ทางนี้มาบ่ฮอดครับ โอ้พี่ลองเรานี่มาบ่ฮอดนี่บ่าวหมูเปิดเบิ่ง บอกเพิ่นว่าที่แรกเพิ่นว่าบ่มีเพิ่นพูดน่ะเบิ่งเนี่ยบักถั่ว บ่มีจังได๋ ครับพี่น้อง บ่มีดอกกันเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นมันอยู่ใต้ใบครับนี่ มันอยู่ใต้ใบ เพิ่นไปเห็นซุมเขาอั่นหล่อนใบเพิ่นออกแล้วเพิ่นว่าบักถั่วอยู่พุ่นว่าซั่นบ่าวหมูพุ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ ตอนซ้อนหลาย ดกๆกับ
โอ้
ถั่วทูอีทเป็นไดบ่าวหมูห้าวเอา
อ้าว
นั่นแล้วโอ้คัก ใส่ตู้เย็นไว้ได้ตำกินเป็นอาทิตย์ก็บ่เบิด เนี่ยตำกินแซ่บคือกัน เอาซิมให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนำแหน่บ่าวหมู
มียาไว้
โอ้ยเขาเจ้าบ่ฉีดยาเขาเจ้าจะหนีแล้ว เป็นไดรสชาติ
บักทั่วบ้านเฮา
บักถั่วบ้านเฮา คล้ายๆบักถั่วพุ่มบ้านเฮาเลยล่ะ
แม่น
เห็นบ่
แม่น
เพราะว่ามันเป็นหน่วยหน่วยก็คือกันกับบักถั่วพุ่มบ้านเฮาเลยถั่วแขกนี่
เชื่อ
เอาไปตำกินนี่คักเด้
ครับ
ทอดปลาเผาปลาเนี่ยโอ้อย่าว่า
จะว่าบาปเลยมันว่า
คิดบ่ได้คิดฮอดบ้านเลยล่ะแม่นบ่บักถั่วก็มีตำกินโอ้แต่ว่าลมแฮงคักมื้อเนี่ย บักถั่วก็มีตำกินบ่ได้คิดฮอดบ้านเลยบ่าวหมูว่า
มีตัวอย่างเหรอ
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวพาบ่าวหมูเก็บจักหน่อย
นิ้วเดียวไปได้กินทุกอย่างครับ
นี่เราวิทย์ได้กินทุกอย่าง
สุดยอด
บางแลงกันก็ได้กินบักส้ม
แม่น
ไทยพี่น้องเพิ่นเอามาฝากบักส้ม นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮามีหยังก็แลกเปลี่ยนกัน
แต่ว่าหาเราหมองว่ามีไว้
บางหม่องบ่มีเด้จะมาหากินแบบนี้บ่ได้เด้บางหม่องนะ ต้องซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว
แม่นมันจะหากินแบบนี้บ่ได้ บ่แม่นว่าจะได้กินง่ายๆเด้
หากินยากไว้ต่อไป
หากินยากเลย นี่ครับพี่น้องบ่าวหมูคนใหม่ครับพี่น้องเพิ่งมาได้เดือนกว่าๆครับ มาได้เดือนกว่าๆอยู่ฟาร์มปลานะครับ แต่ว่าช่วงนี้มาซอยงานปลาม่วงครับพี่น้อง
ไอ้หนุ่มฟางปลาเจ๊ง ป้ามปลาเจ๊งครับตอนนี้มาซอยปลาง่วงไอ้
มาซอยงานปลาม่วงจังนี่ฟาร์มปลาหัวหน้าฟาร์มปลาเพิ่นไปเที่ยวอยู่
พี่น้อยครับ หน้าฟาร์มปลาไปเที่ยว
<laughs> หัวหน้าฟาร์มปลาไปเที่ยวครับ ลูกน้องก็เลยบ่มีงานเฮ็ด ก็เลยได้มาปากม่วง มาเฮ็ดงานนำผมครับ แต่ปกติเพิ่นก็จะอยู่ฟาร์มป่านะครับนี่ครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยหาอยู่หากิน เป็นบางมองเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็ทักมาหาครับพี่น้องเดี๋ยวผมพามาเก็บเวลาเลิกงานหรือว่าวันหยุด มาเก็บเอาไปพอได้กินครับพี่น้องบ่มีปัญหาเพราะว่าเขาบ่ได้เอาไปขายเพิ่นบ่ได้แพงครับอยู่นี่ สำหรับนายจ้างผมนะครับแถวนี้จะเป็นขี้บูดครับพี่น้องเพิ่นจะบ่แพง ของอยากของกินสำหรับให้คนไทยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแขกหรือว่าอาหรับนี่ก็ เข้ามาบ่ได้นะครับพี่น้องเพิ่นจะหวงเลยล่ะ บ่ได้ เพิ่นก็จะบ่กล้ามาเอาเลยล่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยนี่มาฮอดเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังครับพี่น้องก็บอกเพิ่น ว่าอยู่ขี้บุตรใดนะครับแค่เก็บไปกินซื่อๆเพิ่นบ่ได้หวงครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเฮียจากรถสีเพิ่นหรือว่าเพิ่นเอาถิ่มหลายกว่านี้ครับพี่น้อง หลายคักกว่านี้อีก ซ้ำนี่บ่ได้ถือว่าลักเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ เพิ่นว่าบ่ได้แพงครับซ้ำนี่บ่แม่นว่าอันนี้นะครับเพิ่นบ่ได้แพงซ้ำนี่ เวลารถเพิ่นเกี่ยวไปเต็มๆไปเทเฮียนี่เทละ โอ้400 500โลนะครับพี่น้องเพิ่นเทเฮียออกจากรถถิ่มรถเหยียบถิ่มซื่อๆนะครับพี่น้อง ลมแรงจักหน่อยนะครับพี่น้องมื้อเนี่ย ลมแรงจักหน่อยนี่แหละครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮา เดี๋ยวจักหน่อยผมก็จะพาพี่พาน้องชมจักหน่อย ชมบ่าวหมูเก็บจักหน่อยเดี๋ยวผมก็จะเก็บซอยกันครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะมืดก่อน ช่วงนี้ก็ดีเนี่ยที่ว่าเพิ่นมืดซ่าพี่น้องเป็นหน้าร้อนครับ เป็นไงบ่าวหมูเป็นตอนซ้อนบ่
บ่ซ้อนเลย
บ้านเฮาปลูกบ่ได้นี่เนาะหลายปานนี้เนาะ
บ่
บ่ต่ำกว่า โอ้บ่อยู่ดอก 150ไร่
พูดถึงว่า
ฮะ
พื้นที่บ้านเฮามันจำกัดได้
มันจำกัดพื้นที่กว้างคันแท้นาก็บ่มีเนาะ150ไร่บ่อยู่ครับพี่น้องเบิ่งแล้วนี่
มันบ่คือ
บ่แม่นว่านี่นะผมว่า
จังบ้านเฮา
เพิ่นปลูกแบบกว้างเลยนะครับสำหรับแปลงถั่วเพิ่น เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นก็ทันสมัยครับพี่น้องใส่รถ หยอดเมล็ดปลูกรดน้ำให้น้ำอย่างดีครับพี่น้อง
อันเห็นแบบ นี้เห็นแต่ของ
ระบบ
CP แล้วไอ้
ครับระบบน้ำระบบปุ๋ยบ้านเฮามีแต่
บ้านเฮา
CP แหละติ
แม่น
นี่พี่น้องเป็นตอนซ้อนหลายอีหลีเด้อครับเบิ่งเต็มครับพี่น้องอยู่ใต้เงา นะถอนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะเบิ่งคักๆดู พี่เบิ่งมันบ่คักนะถอนเลยบ่าวหมู
ถอนเลย
ถอนให้พี่น้องเขาเบิ่งหน่วยเพิ่นคักๆอย่างนะ นั่น นี่ พุ่นเบิ่งพี่น้องบัดน่ะ เบิ่งหน่วยเพิ่นครับบัดน่ะพุ่น มันเป็นสีเดียวกันกับใบนะครับพี่น้องมันก็จะเบิ่งยากจักหน่อย ครับหน่วย ตะกี้ผมมาผมก็ถอนเอาแล้วครับพี่น้องถอนแล้วก็มานั่งเก็บเอาแต่มื้อนี้ตั้งกล้องบ่ได้ครับพี่น้องลมแฮง มันต้องมีผู้ถ่ายให้นะ มันตั้งกล้องบ่ได้แล้วครับพี่น้องลมแฮง นี่ครับ ถอนเอาแบบนี้เฮามาเก็บเอาก็ดีครับพี่น้องมันจะมีสองพันนะครับพันหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองพี่น้อง สีเหลืองนี่ก็จะออกอีกกลิ่นหนึ่งครับพี่น้องรสชาติจะบ่คล้ายกันนะครับ แต่ว่ามันก็แซ่บคือกันครับพี่น้อง สีเหลืองจะหอมกว่าสีเขียวจักหน่อยครับพี่น้องสำหรับบักถั่วทุย แต่ว่าสีเขียวนี่ก็คล้ายๆถั่วพุ่มบ้านเฮาเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงบ่าวหมูหาหน่วยใหญ่ๆมาซิมให้พี่น้องเบิ่งอีกนะ
หน่วยใหญ่บ่
จะได้กินข้าวแลงบ่
นี่แหละ
โอ้ยกินเป็นตาแซ่บก็หั่นแหน่ใส่จักหาหน่วยมันไปหยังกัดเบิ่งดู โอ้ยกัดเทื่อละหน่วยนึง หาว่าสดๆสดๆจากสวนเลยจะเป็นกำรถ กินทั้งขวดก็ได้ตัว <laughs> โอ้คักพี่น้องอ่ะ ว่าน่ะสุดยอดแล้วนะ
สุดยอดครับ
ของฟรีมีที่อิสราเอลครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง เฮา
ทั่วบ้านเฮาเลย
ซ้ำถั่วบ้านเฮาล่ะคล้ายๆ คล้ายๆถั่วไอ้
ปีอะ
คล้ายๆถั่วพุ่มถั่วปี แต่ว่าเพิ่นจะบ่หยาบ
แม่น
เพิ่นจะกรอบ
กรอบ
กรอบ
ตำเรื่องนี้
กรอบตำแซ่บเพิ่นจะแข็งเนื้อแน่นตำกรอบ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตไปเก็บซอยบ่าวหมูแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย เก็บซอยกันแล้ว มันจะได้พอเร็วๆนะครับ ลมก็แห้งกล้องก็ตั้งบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางแล้วบ่าวหมู บ่าวหมูใส่ก็
บ่าวหมูหนองบัว
บ่าวหมูหนองบัวคือเก่าสิกลับมาอยู่หนองบัวแล้ววะ
แม่น
โอ้ก็บ่าวหมูหนองบัวก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผมครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่ๆน้องๆครับเดี๋ยวเบิ่งว่ามีหยังพอได้เก็บนะครับพาบ่าวหมูมาเก็บคือเก่าแล้วครับ สำหรับคนขยันนะครับพี่น้องบ่อดกินครับอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับ บ่อึดแต่แนวหาอยากหากินครับพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนหลายแปลงถั่วมันพี่น้อง กินบ่เบิดแล้วครับพี่น้องนี่ คุณโอ้ลมแฮงจักหน่อยครับครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ100 กว่าไร่นะครับสำหรับแปลงถั่วทูอีทครับพี่น้องครับ เอาจักสองถุงเนาะบ่าวหมูเนาะ
ครับ